สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา How to เรื่องการแต่งตาเพื่อเพิ่มความอ่อนหวานให้กับดวงตานะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราจะมาลงซิลิโคน sunscreen cream กันนะคะ ตัวนี้เนื้อเกลี่ยง่ายบางเบามากเลย ระหว่างวันไม่มันเยิ้ม เมื่อเกลี่ยลงไปแล้วเนี่ยเนื้อเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเนื้อแป้งจ้า จากนั้นเรามาลง blush on ของมาจอริก้ากันค่ะ ตัวนี้เป็นสีแดงนะคะ เพื่อให้ดูลุคฉ่ำวาวยิ่งขึ้น เราจะแต้มไป 3 จุด แล้วก็ blend ให้ทั่วหน้าจ้า เราใช้มือตบๆพอนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้มือถูนะ เพราะว่าถ้าถูเนี่ยมันจะเป็นคราบ แล้วก็ทำแบบนี้กับอีกข้างหนึ่งค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าแก้มจะดูแดงและเลื่อมเหมือนเลือดฝาดเลย จากนั้นเราใช้แปรงปัดนะคะ กับตัว Etude Secret Beam Powder Pad จ้า ตัวนี้ Cherry จะลงเบอร์ 01 นะคะ ตัวเนื้อแป้งพับเนี่ยจะมี glitter ด้วย เราใช้แปรงปัดเพื่อให้ดูเป็นใสเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ ลงแปรงให้ทั่วหน้าเลยนะ จากนั้นเรามาลงแป้งฝุ่นโรตีให้ทั่วกรอบหน้ากันค่ะ ตอนนี้เราจะลงแค่บริเวณกรอบหน้าพอนะ จากนั้นเรามาเขียนคิ้วกันต่อเลยด้วย Etude Drawing Eyebrow จ้า ตัวนี้เขียนง่ายมากเพราะว่าเป็นหัวตัดค่ะ ตัวหัวตัดเนี่ยจะทำให้เขียนง่ายได้รูปทรงคิ้วมากขึ้นนะ แล้วค่อยๆเขียนบริเวณหัวตาไปจนถึงหางตาเบาๆพอนะคะ จากนั้นเราค่อยใช้แปรงปัดคิ้วปัดนะ แล้วเราก็มาลงตัว Eye Teardrop Liner ของ Etude กันจ้า ลงบริเวณหัวตาล่างนะคะ ทั้งสองข้างเลย เพื่อให้ดูลุคฉ่ำวาวมากยิ่งขึ้น และจากนั้นเรามาลง อายไลเนอร์ของ Mistine กันค่ะ เราจะลงบริเวณกลางตาเท่านั้นนะคะ จนถึงหางตา แต่เราจะกรีดเพื่อให้หางตาเนี่ยดูตกลงมานะคะ เพื่อให้ได้ลุคหวาน แล้วก็กรีดบริเวณหัวตาด้วยจ้า นี่นะคะ จากนั้นเรามาลงอายแชโดว์ของมาจอริก้ากันเลยจ้า เราจะใช้ shading สีขาวนะคะ ตัวนี้ทาบริเวณทั่วเปลือกตาเลยค่ะ แล้วก็ทาที่บริเวณหัวตาและหางตาด้วยนะ เราเกลี่ยบริเวณหัวตาบนและหัวตาล่างนะคะ เพื่อให้ตาดูฉ่ำวาว และก็ light shading บริเวณจมูกสันจมูกจ้า เพื่อให้ดูมีมิติให้ดูมีดั้งมากยิ่งขึ้น และจากนั้นเราก็ใช้ shading แรกนี่ในการทาคางค่ะ แล้วก็เพิ่มลูกเล่นโดยการทาที่ริมฝีปากบนและริมฝีปากล่างจ้า และทาบริเวณหน้าผากด้วยนะคะ แล้วเราก็มาเกลี่ยให้ทั่วบริเวณโหนกแก้มจ้า เพื่อให้ดูเงาฉ่ำวาวเนาะ เวลาโดนแสงแดดจะดูวิบวับน่ารักมากมายเลย แล้วเราก็ใช้อีกโทนสีหนึ่งนะคะ นี่นะจ๊ะ เราจะแต้มบริเวณใต้ตากันค่ะ ทำตาให้ดูตุยๆเข้าไว้ แล้วก็แต้ม เพื่อให้ดูมีมิติทำให้ดวงตาดูกลมโตยิ่งขึ้นค่ะ
다 했지 뭐 우리 얘기 좀 할까? 느낌이 오잖아. 떨리고 있잖아. 언제까지
จากนั้นเราก็มาลงตัวสีขาวนะ ทาบริเวณใต้ตาค่ะ
비우지 말란 말이야. 네 맘 가는 그대로 지금 내 손
แล้วก็ทำแบบนี้กับทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นเราก็ทาตัวนี้ที่บริเวณกลางตา
심장이 덜컥 내려앉
เพื่อเป็นการคัดเบ้าตาให้ตาดูกลมโตยิ่งขึ้น และก็ลงตัว glitter ของ Maybelline นะคะ ตัวนี้จะมี glitter เป็นประกายทำให้ดวงตาฉ่ำวาวมีมิติ แล้วก็เรามาลงตัว Etude Tear Drop Powder กันค่ะ ตัวนี้จะทาแค่บริเวณหัวตาเท่านั้นนะ
갈 거니?
นี่นะคะ
너와 나 말이야. 네가
ทำแบบนี้กับทั้งสองข้างเลยค่ะ จากนั้นเรามาลงมาสคาร่าของ Maybelline กันจ้า
더는 생각하지 말란
ตัวนี้หัวปลายโค้งมนนะคะ ปัดง่ายมากเลย ขออนุญาตใช้กระจกนะจ๊ะ
떨리고 있잖아. 언제까지
เราจะค่อยๆปัดขึ้นไปนะคะ เพื่อให้ดวงตาดูกลมโตมากยิ่งขึ้น จากนั้นเรามาติดขนตาปลอมกันต่อเลยจ้า ตัวนี้ติดง่ายมากมายเลย เป็นขนตาจากไต้หวันเนื้อใยไหมค่ะ จากนั้นเราตัดขนตาใช้แค่เส้นเดียวพอนะคะ ตัดตรงกลางเลยจ้า เราจะมาติดบริเวณหางตาเท่านั้น ใช้กาวติดขนตาจ้ะ แล้วก็ ติดบริเวณหางตาให้ยื่นออกมา ขออนุญาตใช้กระจกนะคะ เราจะติดให้ตรงหางตานะคะ ตรงขนตาบริเวณหางตาเนี่ยยื่นลงมาอีก เพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยชัดกันนะคะ เราติดกับทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้มัสคาร่าอีกรอบหนึ่งจ้า เพื่อให้เนื้อขนตาเราและขนตาปลอมเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกัน ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะ
며칠 밤 내내 꿈속에 나타나 밤새 나를 괴롭히는 건 그 많은
จากนั้นเรามาลง Etude Cherry Tint กันนะคะ
내 옆자리
ตัวนี้เราทาแค่บริเวณในปากเท่านั้นนะ
나도 모르게
เพื่อให้ดูใสเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น
흘리고 있다는 걸 그런 말 다 했지.
จากนั้นเรามาลง Sweet Cupcake Body Lotion ของ Elves House กันนะคะ ตัวนี้มี SPF 50 ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดได้ 50 เท่าเลย เนื้อครีมจะเป็นเนื้อสีชมพูค่ะ เกลี่ยง่ายมากเลยนะ เราลงบริเวณใต้คอค่ะ เพื่อให้ดูสีผิวเดียวกับหน้าเรานะ จะได้ไม่ดูคอดำเนาะ ทาให้ทั่วคอเลยค่ะ ตัวนี้กลิ่นหอมขนมเค้กนะ แล้วก็ทาบริเวณแขนและขาด้วยนะคะ
게 어느새 짓궂은 네 말투 자꾸 듣고 싶은 걸 어떻게
กดลงไปนิดเดียวพอนะคะ ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องลงโลชั่นก่อนเลยนะ
넌 모른 척
ทาให้ทั่วเลยจ้า จะสังเกตได้ว่าเนื้อเกลี่ยง่ายมากเลยค่ะ ตัวนี้ไม่เหนียวเลย
정말 못 견딜 만큼
ทำให้สีผิวดูอมชมพูสุขภาพดีเฮลตี้นะ
생각하지 말란 말이야.
네 맘 가는 그대로
เสร็จแล้ว
느낌이 오잖아
จะได้ลุคหวาน ดวงตาดูหวานไม่ดุดัน เหมาะกับสาวหวานอย่างเราๆเลยจ้า และก็ขอจากลากันด้วยเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
네 맘 가는 그대로 지금 내 손을 잡아.